คำล่มมานี่ก็ไม่ เพิ่น ปิวแว่งเลยเนาะ โอ้ กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคน บ่ว่าอยู่ในประเทศหรือว่าต่างประเทศกะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมาบุญบ้านป่าอีกแล้วนะพี่น้องเนาะ โดยมื้อนี้ก็สิพากันเดินทางกลับแล้วพี่น้องเนาะก่อนสิกลับกะ แวะมาหาทางครอบครัวน้องงามอีกคือเก่าคือเดิมพี่น้องเนาะเป็นมื้อที่เฮาสิเดิน ทาง กลับเมื่อบ้านก่อนมื้อนี้เนาะ อ้าวโตพี่น้องเอ้ยมาบัดนี้ หลังจากที่เพิ่นได้ขึ้นเฮือนซานหลังใหม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็มาฮื้อเฮือนหลังเก่าเลยพี่น้องเนาะอ่า ว้าวโต เก็บอีหยังเด้กรุกกลัวอยู่เนาะ ไปะพี่น้องเอ้ยจังไดก็ไปเบิ่งนํกันพี่น้องเอ้ยว่าเพิ่นสิวางแผนการสิเฮ็ดหยังกันอันสิ่งที่เพิ่นม้างไปนี่เนาะไปะพี่น้องเอ้ย อ่าโตพี่น้องเอ้ย เพิ่นม้าง แต่เช้าบ่ได้เนาะ โอ้เก็บเสื้อผ้ามาสิ โอ้ ม้างเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย สบายดีน้องทิ้ง สบายดีสบายดีเด้อพ่อเด้อ
เจ้า
โอ้ มากแล้วมาติ
เจ้าโอ้ย
โอ
มาได้เช่าเนี่ยมา
้ โดย ได้เฮือนหลังใหม่เลยเนาะ
เจ้า
ว่าง
เออ
มากแล้วจะเอาไปเฮ็ดหยังนี่นะ
จะเพชรไปจะเพชรเฮือนเฮ็ดกินอะไร
ฮะ
จะเพชรเฮือนเฮ็ดกินเฮ็ดครัวนะ
เฮ็ดเฮือนเฮ็ดกินเฮือนครัว
เออ
อ๋อ
เช่าตัวนี้ไป
โดยโดยโดย เสื้อผ้าก็เก็บกองไว้นี่ก่อน อ๋ออ๋อเดี๋ยวอันดับเพิ่นคนไปเฮือนหลังใหม่เพราะว่าไปหลังใหม่ยังบ่ได้เอา อันจากนี้ไปเนาะ อืม
ได้ได้ได้ลงระดับได้เลย
โดย ตกเรือประคำเด้อ
ได้ได้ดับระดับ
อืมมันสิล่มไปได้ฮะ
ได้ลงระดับได้ป่ะ
ระวังเด้อระวังเด้อมันล่มเด้
นี่งัดบ่ได้ผู้สิบสอง
ฮะ งัดบ่ได้บ่นี่นะ
โดย
อืม เฮ้ยเล็กแสดงเนี่ยมางัดดู
ไงให้ดูได้เลย
งัดเลย
จะเอาตัวไหนออกก่อน
ต่อต่ออันหนึ่งอันหนึ่งมันบ่ออกได้ในช่องเลยเขาต่อ
ฮะ
เตือนเลย
เฮ้ย
ตัวตัวปากไปตัวหิ้วไว้ตะบากนะครับนี่ คือคือก็ก็คือ
ได้บ่
จะจะไม่ได้ไปกี่เรื่องมันตัวเนี้ยไหนไป
มันสิลงหมดหลังบ่
เออ
<laughs> มัน มันบ่มีตัวฟังเลยเนาะมีแต่ง้อยเคียงเอาซื่อ
เออมาเนี่ย
อ๋อ
ตั้งให้เธอ
อ๋ออ๋อ
เจ้าพี่เจีย
โดย
น่าเพียรเนี่ยได้นะ
สิไปเฮ็ดอันน่ะเฮือนครัวบัดนี้
โดยโดย
อืมมาตั้งแต่เช้าแม่นบ่พ่อ
เจ้า
โอ
เอาเลยหากับมันแดด
้ มันแดดบัดนี้
เออเด็กกับเขาเลิก
อื
ตอนไหนอีก
มโดยโดย นี่พี่น้องเอ้ย
เออ
อันใดแน่สิเอาไปอันว่าเฮ็ดได้อีกนี่นะ
อืม
อันสิเอาไปเฮ็ดเฮือนครัวได้สิ้นชวนใดแน่
เออก็เอา เอาเนี่ยนะ
เอาเสา
เออเอาเนี่ยนะ
เอาเสาแล้วก็เอาหยังบัดนี้
อ่าเอาเอาตัวนี้
พวกอันเป็นอันปูนี่บ่
เออ
กระพากนี่บ่
เออ
อ๋อ
เอาตัวนี้แหละ
หลังหลังคาเลยค่ะ
ราคานั่นก็เอาเอามาแหละ
มันบ่เปื่อยบ่
บ่เอาเอาบ่เปื่อยดีอันนี้ยามมันแรกกันยังไง
อ๋อ โดย อ่าอ่า กำลังฮื้อเฮือนหลังเก่า รับฝันดีอยู่บ่นอนเฮือนหลังใหม่น่ะทิ้ง ฝันดีได้เลขได้เบอร์อยู่บ่ ฮะ
อ่า
ได้ก็มาปั่นกันได้อเฮ้ย อ่า
น่ากินเยอะ
โดย
เออ
พี่น้องอ่าดื้อถอนไปเฮ็ดเฮือนครัวเนาะ
เจ้า
อืม จะเอา ม้างตัวอันนี้ออกก่อนเนาะตัวไอ้กระพากออกก่อนเนาะแล้วก็จังตีอันน่ะพวกนี้ออก
เออ เกาะยังยังอยู่เลยโคตร
อ่า ยันยันแต่มันลงก่อนแล้วอันนี้นี่นะ
บ่เอาตัวนี้ตัวตัวลุ่มมันไปก่อนหมด
ฮะ
เอาตัวลุ่มนี่ลงก่อนเนี่ย
เอาเอาตัวลุ่มลงก่อนเนาะ
อืม
อืม
มันตัวที่กากเนียบเลย
โดย
กเนียบเลยอ่ะ
นี่พี่น้องเลยเอา อ๋อตัวทางนั้นก็จีอย่างนี้จีหนูบ่ คือคอนกรุกกลัวอยู่
นู่นนั่งนะนั่งเวียดขายตะพุ
อืม
เออเอาละกินแต่นั่งนั่นแหละมันเบาๆแน่
โดย
เออโลหนึ่งสิบพันเออ
อืม
พ่อไปซื้อกินแต่ได้แหละนั่งนั่นแหละ นั่น
อ่ะ มั่งกันสองคนพี่น้องไงพอลูก อ่ะอ่ะลื้อลื้อจะเอาอันนี้ออกแล้วก็จะเอาอันไม้เรียงลำออกก่อนเนาะ อ่าแล้วก็จังสีมาตีตัวนี้พี่น้องไง
เออนี่ฮะมันล่มบัดนี่เลยเสียดาเนี่ย
อ่าเพื่อเพื่อแล้วนี่ก็เอาพวกนี้ออกก่อนล่มบึ้มลงบัดเดียวเลย
เออ มามาใช่ไหมใช่ไหมดับอะไรเนี่ยนี่ดำเนี่ยก็ตัด
เออ
ตัดตัดเรามัวไปไหนนี่ก็ตัด
ยืนยืนยืนลงนี่เลยเนาะ อืม จะไปเฮ็ดเฮือนครัวสิต่อต่อไปข้างหน้าหรือข้างหลังเพาะไอ้เฮือนครัวนี่
อ่าเบิ่งเบิ่งเบิ่งมั่งตัวนี้ก่อน
เบิ่งมั่งก่อนเนาะ
เออ
อ๋อ
เฮ็ดมาได้ ไอ้หลังตาหัก
โดยแต่ว่าแต่ว่าสิเอาแบบพวกนี้แม่นเอาหมดเลยนี่เนาะ
เออบอกเธอเอามาคันมันแตกแล้วมาเอาตัดทำไม
อ๋อแต่ว่าสำคัญนี่คือเสาแม่นบ่
เออเขาแล้ว
อ๋อ ตัวสำคัญนี่น่าจะเป็นเสาเนาะที่ว่านั้นเอาไปใช้งานได้นี่ครับตัวไม้ตัวนี้นะเนาะ ได้อยู่ตัวนี้เนาะ เรียงลำ
เออตัวนี้ก็เอาตัวนี้แบบ
อ่า
ก็บ่ได้ถึกหนัก
งาม
อ่า
ได้
อันนี้ก็ลักเอาไม้เข้าหมดได้เลยเลย
ฮะ
ลักเอาไม้หมดได้เลยเลยเห็นหรอ
อ๋อ
บ่ได้มันบิกก็บ่ได้เฮ็ดเฮือนเลยบ่
บ่ได้แม่นบิ๊กก็บ่ได้เฮ็ดเฮือน
บ่ได้เฮ็ดเฮือนบ่ได้ไม้เลยนะเทเลยนะ
อืมโดย
มันมาลุเลาะทางนั้นก็ไม่ต้อง
ไม่จีบ
ฮะ
บิกมันแล้วนะ
อ่าอ่า
อันนี้ครับ ลักเอาเห็นไหม
อืมอืมอืม
มั่ง
เป็นเป็นตาฮักขนาดเนาะ เฮือนก็ได้ อืม
อ่าแม่รอแล้วรอตรงไหน
อ่ะดึงลงเลยดึงลงเลยเพราะว่ากระพากนี่บ่ได้ตอกแม่นบ่ตอกแต่อันนั้นมันซื่อๆ ตอกแต่อันอันส่วนเดียว ตีส่วนเดียวซื่อเนาะ
เออ
อืม ก็เป็นตาฮักไอ้ดีได้เนาะยังดียังอยู่ได้นี่ โอ้
เออ
<laughs> เฮ้ย คือว่า นั่นก็มันหลอกมันหยังในก็ฮักแน่นี่ ทำล่มมานี่ก็ไม่ เปิ้น ปิวแว่งเลยเนาะ อืม อ่า งัดตัวนี้บ่บัดนี้พ่องัดตัวนี้บ่
เอองัดแล้วนะ
งัดตัวไม่เช่นนี้ก่อนบ่
งัดจีกี้ไว้นะเส้นดำนะเจ๊
อืม อืมอืม กระตุกน้ำใช้ได้อยู่บ่กระตุกน้ำ
หัวนะจ๊ะ
หึ
บา
ได้อยู่บ่
ได้
บ่มีหยังเฮือนเราก็ได้ มีเสื้อผ้านะแพ้หน่อยเดียว งัดได้อยู่บ่
เพื่อนในลวกฮะกับกล่องเจาะ
ฮะ
มาแย่ๆมานำนำนั่นดึงกันไหนนะ งับก็ไม่ได้เลย
เอาในห้องเอาในห้อง
อืม
ต้องเอาในห้อง มึงงองมึงฮะ
ห้องโต๊ะเนี่ยเป็นห้องที่เกียนเปื่อยตะไคร้เออ ต่อตะปูตะเออต่อตาก มันหักมา เสียเสีย
ตีเอาบ่ได้บ่ลงตีอยู่พื้นมันต่ำต่ำต่ำขึ้นมาสิง่ายกว่าบ่ ลองดูฮะ ยอมต่อง่ายกว่ากัน อืม อ่า อ่าอันเด ง่ายกว่ากันง่ายกว่างัดอีก เพราะว่าตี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 แล้วกันไล่ไล่ไล่มานี่เลย สิง่ายกว่ากัน เนาะ อืม ได้เฮือนใหม่แล้วพี่น้องเอ้ยเอาเฮือนหลังเก่า ไปเฮ็ดเฮือนครัว เนาะ ฝนตกฝนดินก็บ่รั่วแล้วบาดนี้ <laughs> หลังใหม่แล้วเนาะทิ้งเนาะ นอนอุ่นบ่คือร้อน อุ่น <laughs> อ่าปิดประตูอับแล้วเนาะอันนี้บ่มีประตูนี่เนาะ อ่า ดีใจนำเพิ่นพี่น้องเอ้ยที่ ได้เฮือนหลังใหม่เมียก็สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงล่ะพี่น้องเอ้ย เฮือนหลังใหม่ อ่า เอาลูกเอาเอาลูกเอาเต้าได้แล้วเนาะทิ้งเนาะ เออ อ่ะอ่ะ โอเคเนาะ ทางนี้ก็งัดทางนี้เอามา ฮ่าไป อืม อืม โอ้ <laughs> มันรุดเลย <laughs> ไว้เหรอ ฮันเด อืม ปูมันแน่น มั่งตัวไอตัวอันเลี้ยงลำนี่แล้วกันเนี่ยพี่น้องเลย เอาพวกอ่า ชิ้นส่วนตัวนี้แล้วออกก่อนหลังคาไปนี่เนาะ ต้องเอาตัวนี้ออก
อ๋อฉะนั้นมันให้มันล่มเลยนะหมดเลย
ฮะ
ต่อให้มันล่มไปเลย
ให้มันล่มเลย
เออ
โอ้ให้มันล่มแบบบึ้มเลย
เออ
อืม
มันล่ม
โดยโดย เอาแบบล่มเลยนะนี่แบบ ลงมาตีเอาอยู่ข้างล่างเลย อ๋ออ๋ออ๋อ โดย
ไม่งัดนะ
<laughs>
ได้ได้ เดี๋ยวจะกี้ยังไม่ต้อง ได้
ฮะ แต่ว่าตัวกระพากนี่เอาไปปูได้แต่ว่าตัวไอ้ตัวสารอันเฮ็ดหลังคานี่บ่ได้เนาะพ่อเนาะ
เออ
อ่ามีแต่หา อ่าแนวมุงใหม่มาเลยน้องเอ้ยหรือว่าเฮ็ดแบบบ่ได้เฮ็ดมุงบ่
ฮะ
เฮ็ดแบบบ่ได้มุงหลังคาบ่บัดนี้นะ
มาละ
หรือว่าเฮ็ดต่อออกซื่อๆเฮ็ดแบบคือซ่านนี่บ่ หรือว่ายังยังบ่ฮู้ว่าติ
ยังมูยังมูมาได้
เพราะมันบ่มีอัน อ่าอันมุงเนาะ
เออไม่มองเขาเฮ็ดน้อยๆนะได้ซ้ำนี่ก็ได้
อืม โดยเฮ็ดเอามั่งไปก่อนเนาะ
เออ
โดย
เฮ็ดได้ได้ได้ซ้ำนี่ก็ได้พอได้เฮ็ด
อ๋อเฮ็ดจำนี้ก็ได้
ได้ติดกับ
อ๋อ โดย อืมอืมอืม อ่ะอ่ะพี่น้องให้เพิ่นงัดเนาะ เดี๋ยวบ่าวบุญจะไป หาทั้งน้องงามเพิ่นก่อนเป็นจังไดเอาลูกพี่น้องเอ้ย ทางนี้ก็หามั่งเครื่องหลังเก่าไปปลุกเครื่องครัว อ่าตัวจังน้อยก็แล้วนะพี่น้องเอ้ย มันก็มั่งไปเศร้าพู เนาะ เฮือนเพิ่น ปะปะเดี๋ยวไปหาทั้ง อ่า น้องงามก่อนพี่น้องเนาะอ่าน้องงามเนาะเปลี่ยนชื่อพี่น้องเอ้ย ตรงนี้ก็มั่งลื้อถอนหลังเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ ปะปะไปเบิ่งทางนั้นก่อนเป็นจังได เนาะซอยกันสองคนพอลูกพี่น้องเอ้ยเนาะ ปะพี่น้องเอ้ย อ่าไป เยี่ยมไปยามทางน้องงามก่อนน้องงามงามก่อน อ่าทางนี้ก็เฮ็ดหยังเด้น่ะ ฮะ จักตอกบ่ จักตอกมัดก้าบ่ อ๋อ ไปมัดหยังนี่น่ะ
มันอันนั้น จักมันยังนะโอ้ย
อืมจักตอกน้องเอ้ย <laughs> อ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวไปหาทั้ง น้องก่อนเป็นจังใดพี่น้องเอ้ยผู้เห็นนั่งอยู่อู่พู้นเนาะ อ่าตัว
อ๋อพาไม่ตอบกากๆอยู่
พาไม่ตอกสบายดีลุงเพิ่มสบายดีเด้อเนาะเดี๋ยวไปหาทั้งน้องอัน งามก่อน อ่าตัว <laughs> พาไปปิ้งไปติ โอ้ บ่เตียง ได้ลูกเครื่องบ่ได้น่ะ เผลอแป๊บเดียว
โอ้ยจะให้จะให้จะให้
โอ้ ยังนี่
อ่ะมันยังนะ
บ่
ฮะ
ได้ลูกเครื่องบ่ได้น่ะ
โอ้โห
โอ้ยมาสามมื้อเนี่ย
สบายดีพี่น้องเอ้ย
<laughs> มาสามมื้อมีลูกเลย อ่าตัว
เห็นเจ้าช่วยไหมผู้หญิงหรือผู้ชาย
หันเด้ ข่อยก็ลืมเลย
หืม
ข่อยลืมไปเลย
เราลืมได้ได
เบิ่งก่อนนะ ผู้หญิงบ่เออเพิ่นว่า <laughs> เออ
แม่นบ่ล่ะแต่เป็นผู้หญิงบ่หรือผู้ชายฮะเออแต่เบิ่งของที่มีค่าอยู่บ้านเฮาน่ะไอ้ของที่ไร้ค่า
ที่ไล่ค่า
ไร้ค่าอยู่บ้านเฮานี่อยู่พี่มีค่า
เจ้าเจ้าเห็นยังตัวมีค่าชุดอ่ะเจ้าเห็นยังอ่ะ
ฮะ สองอย่างเดี๋ยวนี้กระสอบข้าว
ถุงมี
ถุงมี
<laughs> อันนี้เจ้าหัวคืออย่าง
เอาเอาของดินให้มันแม่นเป็นบ้านเฮาก็มักกะลิงเด้
ของเล่นเล็กน้อย <laughs> แต่อันนี้ถุง
ถุงมาม่า
ถุงมามั่งพี่น้องไง
ไว้ๆพี่น้องเอ้ย
ของเล่นลูกแล้วแต่ว่าให้ลูกอยู่นะ
อืม อืมนี่เบิ่งเอ๊ะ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 นะ
เอ เอนะ โอ้
นี่สำหรับบ้านเฮานี่เป็นขยะได้นี่
<laughs> เลย
แต่มาพี่นี่ว่ามีประโยชน์
มีประโยชน์พี่น้องเลย
อันนี้ก็กระสอบข้าวกาหมดแดงนี่ก็พี่น้องบ้านเฮานี่ก็ใช้เทื่อสองเทื่อกระทิมมันนี่
ครับ
อ่ะนี่
แต่นี่มีประโยชน์
ลูกเป็นใหญ่
อ่า
นะ
คือสิใหญ่หลายคนแล้วเบิ่งนี่
นี่เลย เบิ่งแม่นอยู่พี่น้อง
โอ้แล้วนะพี่น้องเลยเนาะ
แต่ก็เบิดหลายชอบอยู่
อ่าพอมันเปื่อยได้เนาะ
แม่น
สิซื้อก็บ่มีเงินแล้วก็ได้ก็เลยได้อันนะอันกระสอบกาหมูแดงเนาะ
เหนื่อย
กับของเล่นกับถุงมาม่าถุงมีไว้ๆพี่น้องเอ้ยแต่ว่าพอได้กล่อมลูกอันน่ะนอนได้เอเอเอผู้ใดมีก็เอามาให้เด้อพี่น้องเอ้ยที่ว่า <laughs>
โอ้คักแก่บ่บุญ
คักบ่
เอ๊ะ
อีหล่าคักอยู่ว่าอีหล่าข่อยคือลายตาเท่าบ่
<laughs> วินหัวอ้วกแตกบ่แฮงเด้เนาะ
วินหัวนะ อ่าข่อยวินหัวขนาดข่อยไม่นั่งข่อยวินหัวเลยนี่
มักได้ทุกคนมักได้เล็กน้อยนะ
แม่นะเพิ่นน่ะมักอยู่
โอ้ นี่
ข่อยก็มักคือกัน
คักนะแต่แต่คนยังน้อยเขาก็มักได้สินะ
อืม
มันมือก็ได้ขี่งูนี่
เนาะ
นี่ไง
ตอนนี้นั่งบ่ได้เดี๋ยวนี้
วินหัว
วินหัวนะอันน่ะตะกี้พอผู้ใหญ่เพิ่นว่าลงนะอันลงจากอู่นะวินหัวนี่บ่เชื่อเพิ่น
แม่นแม่น
เออพอใหญ่มาแล้วเฮาขี่โอ้วินหัวดีเนาะ
เลย
อ่าโตอ่าๆเพิ่นนอนพี่น้องเอ้ยโอ้ดิ้นดึกๆอยู่อ่าปกติก็เอื้อยเพิ่นได้เอานี่เอื้อยเพิ่นไปหาหน่อไม้มาเนาะ
เลยเลย
อืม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 
ไปสัตว์เอ้ย
เฮ้ย
มาเด้อมาเด้อมาเอาเด้อไหวได้นี่
<laughs>
มันเล่นสบายลูกเฮาได้
พี่น้องเอ้ย มันลิ้นสบาย
เยอะ <laughs> มันเล่นมันเล่นมันเล่นถุงมีไว้ไว้บ่
เออเล่นทุ่งมีนั่น
โอ้โดยโดยผู้ทั้งน้องงามกำลังขึ้นบันไดพี่น้องไง
ไปไปถามมึงดูโรงงานเพิ่น
อ๋อ
อุ้มลูกขึ้นข้างในได้นะฮะ
อุ้มลูกขึ้นบันไดสิบ่ตกบ่น่ะฮะโอ้เจาะก็เจาะขึ้นพี่น้องเอ้ยเอออู้นอนบ่น่ะ
โดย
นอนเด้อติอืมโดยนอนเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าฮะนอนเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเปิดพัดลมใส่บัดนี้เนาะอ่าอ่าอ่าเนาะอืมเอาลูกได้แล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> อ่าเต้าอุ้มลูกขึ้นเฮือนแต่ว่าระวังหน่อยเด้อ
โดย
แข็งแรงนะบ่
โดย
อุ้มได้อยู่เนาะ
โดย
อืมอืมอืม อ่าถือว่าตุ้ยพี่ขึ้นนี่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
อ่าดีขึ้นกว่าเก่าหลายเท่าเลยเนาะมาเบิ่งอ่าแต่ละมื้อก็ถือว่าร่างกายนี่มีเนื้อมีนวลขึ้นเนาะ
โดย
อืมอืมอืมโดยโดยบ่ได้เมื่อยเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
โดย
อืมอืมอืมโดยดีแล้วเนาะเซาหายดีได้อยู่เรือนหลังงามเลยอ่าเป็นไงฝันดีอยู่บ่ฝันดีอยู่บ่
โดย
มีมีเลขอิหยังบอกอยู่บ่นี่ชื่อนี่
บ่ฮู้แหละ
ฮะ
บ่ได้ฝันถึงเลย
ฝันเห็นหยังจ๊ะฝันเกี่ยวกับแบบไหน
บ่ได้ฝันหยัง
ฮะ
บ่ได้ฝันหยังนอนหลับสนิทเลย
นอนหลับสนิทเลย
โดย
ระหว่างเรือนหลังใหม่กับหลังเก่าหลังไหนนอนสนิทกว่ากัน
หลังนี้แหละ
หลังนี้บ่
โดย
โอ้โหทางนั้นเฮือนเพิ่นล่มเลยพี่น้องเอ้ยต่ำ <laughs> ลงเรียบร้อยเพิ่นงัดเลย <laughs> อ้าโธ่เพิ่นงัดลงแล้วเรียบร้อยแล้วพูเอาแบบต่ำลงเลยเนาะอ่าเพิ่นสิมาอันน่ะเฮ็ดอันน่ะเฮือนครัวบ่
โดย
ขีดตะไคร้เนาะ
โดย
อืมอืมอืมเพราะว่าหม้องเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินบ่มีพี่น้องเอ้ยอันนี้เป็นห้องนอนเนาะเป็นห้องนอน อันนี้ก็เป็นหม้องนั่งเล่นเย็นอ่าดีแล้วดีแล้วอ่ามีประตูหน้าต่างนี่พี่น้องเอ้ยแบบว่าคอยเล่นเย็น อันนี้ก็เปิดปั๊บเวลาไปใส่ไปใส่ก็อัดไว้ปลอดภัยสบายไปเลยเนาะ
โดย
หลังเก่าประตูแบบพรีเมียมบ่หยัง
โดย
อ่าฮื้อปั๊บลมมาปั๊บก็เปิดอัตโนมัติพี่น้องเอ้ย
คนขึ้นบ่ฮู
คนขึ้นคนขึ้นก็บ่ฮู้เนาะ
้ โดย
อันนี้คนขึ้นฮู้อันนี้เนาะ
โดย
เพิ่นต้องดึงก่อนเนาะ
โดย
ต้องมีเสียงแล้วนี่นอนผู้เดียวก็บ่ย้านเนาะ
โดย
ตะกี้นี่ย้านบ่
ย้าน
ย้านเนาะ
โดย
จึงปึงอยู่บ่มีหยังพี่น้องเอ้ยอ้าโธ่ ดีใจนะเพิ่นพี่น้องเอ้ยลูกก็จื้อจื้อเจ้าได้อยู่บ่นี่
จื้อแล้ว
จื้ออยู่บ่
โดย
อ่าอ่าอ่าบ่ได้อยู่อ้อมกอดแม่โดนเติบพี่น้องเอ้ย <laughs> อ่าส่วนเพิ่นนี่ก็ถือว่าอ่าอ้วนพีตุ้ยพีขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าไข้กว่าเก่าหลายเท่าเลยล่ะอ่าหน้ามีเบ่งขึ้นแล้วอ่าโดยโดยกินข้าวกับหยังมื้อนี้น่ะ
หมูแตง
ตำมักแตงบ่
โดย
ตำเอาบ่
โดย
อืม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 โดยโดยอ่าลูกหลานก็นอนเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็อ้วนตุปุยขึ้นเลยเด้
อืม
ไปกินนมบ่ได้กินนมเจ้าหรอวะตอนนี้อ่า
บ่บ่มีอยากกิน
อืม
กินบ่มีอยากกินแต่บัวดน
โดยโดย อ่าอ่ากินนมนี่เลยเนาะ
โดย
อืมอืมอืมโดยโดยอ่าร้อนเนาะอากาศอบอ้าวอ่ะซะเนาะเดี๋ยวบ่าวบุญเอานมมาให้ทั้งน้องอ่างามเพิ่นก่อนซื้อนมมาฝากเพิ่นนมเพิ่น
โดย
กินบำรุงกำลังกายเพิ่นนะพี่น้องเอ้ยไปเพิ่นก็ยังนึ่งข้าวนึ่งน้ำอยู่ตารางอยู่เนาะ
โดย
อ่าบ่มีเฮือนครัวเพิ่นกำลังม้างพี่น้องเอ้ยนึ่งข้าวนึ่งน้ำตารางอยู่ ต้นบักฮุ่งนี่มี เอฟ ซี เพิ่นแนะนำให้ตัดถิ่มพี่น้องเนาะอ่าแต่ว่าเราแบบอยากกินหมากมันสะดวกสบายนะพี่น้องเนาะเสียดายนี่มาย่างมานี่ก็ปิดตับโดดเนาะ <laughs> ตำบักหุ่งก็จะพากินเด้อ
โดย
ตำบักหุ่งนะอ่าอ่ะโดยนุ่มเอาไว้กินโดยโดยโดยอยู่ดีมีแฮงไวๆ
โดยขอบใจ โดย
สิกลับก่อนได้มื้อนี้นะสิกลับพุ่นนะ
ต้องมีกัน
สวรรค์สวรรค์
เออ
อ่ากลับก่อนพุ่นนะมารอบหน้าสิมาเยี่ยมมายามใหม่เด้อ
โดย
อ่านะหายดีหายเศร้าแล้วบัดนี้เนาะ
โดย
อยู่ดีมีแฮงแล้วบัดนี้อย่าเจ็บอย่าเป็นอีกได้ให้เศร้าเลยนะบัดนี้
โดย <laughs>
อ่าลูกผัวจะได้ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะ
โดย
อืมจนเจ้าก็จะได้เอาลูกเอาหยังนี่แหละ
<laughs>
<laughs> อ่าจ้ะโอเคเดี๋ยวขอตัวเดินทางก่อนเนาะ
โดย
โดยโดยสบายดีเด้อเนาะอยู่ดีมีแฮงโดยโดยขอบใจอ่ะเนาะเบิ่งลูกนะบัดนี้อ่าฮ้อนพี่น้องเอ้ยอากาศอบอ้าวอ่าโตฮ้อนแฮงโอ้ทางนี้ก็มาได้ใช้หาพื้นบ่อ่าโตอีหล่ามาแต่เอาพื้นบ่เออสบายดีละเอาพื้นอยู่ไส
โดยขอบใจหลาย มีพุ่น
ไก่บ่
ไง
อ่าเจ้าหาบแบกมาสองอันเลยบ่ถูกส่งเพื่อนเอาพื้นใส่ออกมาอ่าโธ่ <laughs> ทางนี้เพิ่นมักออกอ่ะเนาะพื้นเนาะ
โดย
อืมโดยโดย
เอาพื้นอยากเอาน้องเอาหลาน
อืม โดย
ที่ข้านแหละ
อ่าอ่าไปเอาพื้นดีกว่าเนาะเอาพื้นเอาละกับเอาลานบัดเราจะเลือกไปเอาพื้นพี่น้องไงเราขี่ขี่ข้านเอาเล็กน้อยมันเมื่อยเนาะโอ้ทางนั้นลงเรียบร้อยพี่น้องไงเงินเพิ่นต่ำต่ำอยู่ฮ่าบึ้มเมื่อกี้พี่น้องไงจนตกใจอยู่บักไกลหนึ่งฮ่าโตมั่งมาเห็ดเป็นครัวเนาะอ่ะโอเคสพี่น้องเลยสำหรับคลิปนี้บาบุญกันจะขอจบไปสำนี้ก่อนก็ไว้พอไปเจอคลิปหน้าพี่น้องเลยอ่าเอาไว้รอบหน้ารอบในก็สิมาเยี่ยมมายามทั้งอ่าน้องงามคือเก่าเนาะก็ยังสิเดินทางไปอ่าหาน้องน้ำพี่น้องก่อนครับเนาะพอดีเดินทางกลับมื้อนี้พี่น้องเนาะมานอนพี่สองอ่าคืนกับสามมื้อพี่น้องเนาะเดินทางมาอ่าอยู่ตอนนี้อยู่นำกันสามคนทั้งลุงเฮิมบ่เตียงพี่น้องเอ้ยอ่าส่วนบ่จันอ่าบ่ยาวเพิ่นเดินทางมาก่อนกับบ่าวบุญสารวัตรพี่น้องเนาะอยู่กันสามคนทางทีมงานตอนนี้โดยอ่าสำหรับมื้อนี้ก็ลาพ่อแม่พี่น้องไปพร้อมบรรยากาศร้อนๆนี่แหละพี่น้องเนาะก็ขอบคุญขอบคุณทางพ่อแม่พี่น้องหรือว่า เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชมและติดตาม อ่าคลิปบ่าวบุญตั้งแต่ต้น จนจบ โดยบ่ข้ามโฆษณาของบ่าวบุญมาโดยตลอดเนาะถ้าหากทางบ่าวบุญเฮ็ดผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่น้องคือเก่าเด้อเนาะอ่ะสำหรับมื้อนี้ไปก่อนพี่น้องเอ้ยสบายดีและสวัสดีพี่น้องเบิดสุผู้ทุกคนเนาะสบายดีพี่น้องบ๊ายบาย